โอ้สองทางจริงๆ คนหล่อจะเดิน
เฮ้ย นี่มันมันนั่งมาจากไหน
อารมณ์เสีย แล้วแม่ของข้าอยู่ไหนกันนะ แม่จ๋าแม่จ๋าแม่จะมาอยู่ไหน
เฮ้ยเจ้าแท้หนาข้าจะใจเจ้าจริงๆวันอะไรเจ้าแต่เล่น
ข้าไม่ได้จะเล่นจ้ะแม่ ข้าแค่ตามหาความความฝันของข้าอยู่จ้ะแม่
และอะไรคือความฝันของเจ้าล่ะ
ความฝันของข้าเหรอ ข้าอยากมีเมียสวยๆ เหมือนพระอินทร์อย่างที่เขาลือกันไงจ้ะแม่
เมื่อไหร่เจ้าจะเลิกคิดแบบนี้ทีอย่าเอาปาอินมาล้อเล่นแบบนี้นะ
ข้าไม่ได้คิดเล่นนะจ๊ะแม่ ฉันคิดจริง ไปหาหลวงพ่อดีกว่าเราคุยกับแม่ทีไรเป็นแบบนี้ทุกที หลวงพ่อหลวงพ่อหลวงพ่ออยู่ไหนส่งเสียงหน่อยเร็ว
อยู่นี่อยู่นี่ เจ้านี่มันไปโดนตัวไหนมา เฮ้อทำไมหน้าบึ้งหน้าบูดมาเจียว
หลวงพ่อเมื่อไหรเมื่อไหรคนอย่างข้าจะมีเมียของเขาสักที
เจ้าเป็นน้อนะ อย่าหวังอะไรลมลมลมแรงแรงสิ
งั้นข้าไปดีกว่า มันผิดมากเหรอวะที่ข้าเกิดมาเป็นเงาะข้าก็แค่อยากมีเมียเหมือนพระอินทร์อย่างที่เขาลือกัน
โอ้ ข้านี้ช่างโชคดีเหลือเกิน ที่มีนางมเหสีและนางสนมรูปงามเช่นนี้
ไม่นะข้าไม่ยอม ท่านพี่พูดได้อย่างไรว่านางสนมรูปงาม ข้าสิต้องงามกว่านางสนมพวกนี้
โอ้โอ้น้องจันทาของพี่ไม่ต้องน้อยใจไปเลย น้องจันทาสวยที่สุดแล้ว
พวกเราก็น้อยใจเป็นนะ นางสนมแล้วไง พวกเราก็เป็นเมียท่านพี่เหมือนกัน
ใช่ใช่
โอ้โอ้น้องๆไม่ต้องน้อยใจไปเลย น้องๆก็สวยเหมือนกัน
งั้นท่านพี่มาหาข้านะคืนนี้ ไม่นั้นข้างอนจริงๆแล้ว เชอะ
ไม่นะข้าไม่ยอมเสด็จพี่ก็ไม่ได้มาหาข้านานแล้วเหมือนกัน
โอ้โอ้น้องๆ พี่ไปหาพี่ไปหาแน่นอน น้องไม่ต้องกังวลหรอก
เฮ้อข้าระเบื่อกับพวกเมียน้อยที่อยากมีตัวตนจริงๆ
เรื่องงอนเลิกงอน เอาขนมมาป้อนข้าดีกว่า มามา
น้องสาวน้องสาวเจ้าเป็นใครกันทำไมถึงมายืนอยู่ตรงไม้แบบนี้
เราก็เป็นคนนะสิถามอะไรแปลกๆ และนี่นายพูดภาษาอะไรของนายเราฟังไม่รู้เรื่องเลย
อ๋อ เจ้าเป็นคนในเมืองลาติซ่าถึงฟังภาษาข้าไม่ค่อยออก
ก็ใช่นะสิ นายนี่ถามอะไรแปลกๆอยู่แล้วนะ
สาวๆในเมืองสวยไหมช่วยติดต่อยข้าสักคนสองคนสิ
ทำได้อย่างนายนะจะไปจีบสาวๆในเมืองต่อให้ฉั ช่างแต่งหน้าสักกี่คนก็ไม่หล่อเหมือนผู้ชายในเมืองหรอก
เอ๊ะ ช่างแต่งหน้าเหรอ ช่างแต่งหน้าคืออะไร
ช่างแต่งหน้าก็คือคนที่ทำให้หนุ่มสาวสวยหล่อมารูปเมียทุกคนไงล่ะ
อันเจ้าก็ช่วยพาข้าไปหาช่างแต่งหน้าเสริมรอย ให้หล่อเหมือนคนในเมืองบ้างสิ
ถ้าเราพานายไปแล้วเราจะได้อะไรล่ะ
ดูทรงแล้วเจ้านี่ชอบพันพืชใช่ไหมล่ะ ข้าพาเจ้าไปหาพันพืชที่เจ้าสนใจได้นะ
อืมงั้นเราขอคิดดูก่อนนะ
ไม่ต้องคิดแล้วไปกันเลยดีกว่า
นี่นายรีบขนาดนั้นเลยเหรอ
นี่พวกนี้มันพร่ำเพ้ออะไรไร้สาระกันจริง ๆ
ฮัลโหลพี่เดือนพี่ดาววันนี้พี่ว่างไหม
ว่างว่างแต่ตอนนี้ลูกของพี่ไม่ค่อยสบาย มีอะไรให้พี่ช่วยไหม
คือหนูอยากให้พี่ช่วยเสริมหล่อคนคนหนึ่งให้หน่อยนะ
ได้สิพี่ชอบอยู่แล้ว ถ้าจ้างพี่พี่จะแต่งให้ฟรีเลย อย่าบอกนะว่าคนนี้คือคนที่จะให้เราแต่งหน้าให้อะอืม ไอแต่งนี่ก็แต่งไหวอยู่หรอกแต่เราจ่ายไหวไหมล่ะ
ได้สิได้สิไม่ว่ากี่บาทข้าก็จ่ายไหวขอแค่ข้ารอและมัดใจสาวพยาบาลคนนั้นก็พอ
เอาล่ะเอาล่ะเราก็พานายมาแล้ว ขอแค่นายอย่าลืมสัญญาของเราก็พอ
เราไม่น่าตัดสินใจวางไปเลย แล้วข้าจะหาเงินจากไหนล่ะเฮ้อ
นี่เจ้ากลับบ้านเป็นด้วยเหรอ
หยุดก่อนแม่ ข้ามีอะไรจะบอก
มีอะไรอีกล่ะ
ข้าจะได้มีเมียสวยเหมือนพระอินทร์สักที เพราะข้าเจอรักแท้ที่ข้าใฝ่ฝันแล้ว
ข้าไปฟังเจ้าแล้วปั้มเพื่ออะไรไร้สาระ
โอ้ข้านี่ช่างโชคดีเหลือเกินที่เกิดมารูปหล่อแถมยังมีเมียสวยอีกด้วย ขนาดไอ้เงาะนั่นยังอิจฉาข้าเลย แต่ก็แอบสงสารมันอยู่เหมือนกันนะ หรือว่าข้าจะช่วยมันดีล่ะ ข้านี่ช่างรูปหล่อแถมยังใจดีอีกด้วยว่ะ
บ่นอะไรไร้สาระอยู่ได้ จะทำอะไรก็รีบทำเถอะ ข้าก็แอบสงสารในเจ้าเงาะนี่เหมือนกัน รูปก็ไม่หล่อแถมยังใฝ่สูงอีกด้วย ตัวเองกับนางพยาบาลคนนั้น ต่างกันราวฟ้ากับเหวน่ะ
ท่านพี่คุยอะไรกันอยู่เหรอ ทำไมเมื่อคืนท่านพี่ไม่มาหาข้าล่ะ ปล่อยให้ข้ารออยู่ตั้งนาน ข้างอนจริง ๆ แล้ว
เสด็จพี่เมื่อคืนข้ามีความสุขมากเลย คืนนี้เสด็จพี่มาหาข้าอีกได้ไหม
แหมแหมท่านพี่ไปหาแค่คืนเดียวทำเป็นอวดดีจังนะ ท่านพี่มาหาข้าเกือบทุกคืนข้ายังไม่ว่าอะไรเลย
เนี่ย ถ้าคิดจะมีเมียเยอะ พี่ก็หัดแบ่งเวลาให้เท่า ๆ กันสิ
อุ้ยท่านพี่เจ็บตรงไหนบ้าง
โอ๊ยบนสวรรค์นี่มันช่างวุ่นวายเหลือเกินตั้งแต่มีพวกเจ้าเข้ามาแหมเป็นแค่เมียน้อย อยากจะยกตัวสูง เท่าข้าน่ะเหรอ ไม่มีทาง
ไปหาหลวงพ่อดีกว่าเผื่อท่านจะมีทางให้เราหาเงินมาใช้จ่ายค่าแต่งหน้า
เฮ้ย ทำไมช่วงนี้เองมาข้าบ่อยจัง
หลวงพ่อ ข้าจะรักและที่ข้าไปฝันแล้วล่ะ ท่านก็จะมีเงินให้ข้าเอาไปใช้จ่ายค่าแต่งหน้า เพื่อจีบสาวคนนั้นได้ไหมล่ะ
ข้าเป็นพระนะ ข้าจะหาเงินที่ไหนมาให้เอง แต่พอมีวิธีนึงนะ
งั้นท่านก็บอกวิธีมาสิ
มีต้นไม้อยู่ต้นหนึ่งที่เทพรักษ์รักษาอยู่ มีผลออกเป็นผลเงินผลทอง แค่ท่องสวดมนต์ไปผลก็เป็นผลทองแล้ว
งั้นก็บอกบทสวดมาสิ
ข้าจำไม่ได้หรอก แต่ข้าพอจะมีท่านฤาษีท่านหนึ่งที่จะสอนคาถาให้กับเจ้าได้
งั้นก็ช่วยพาข้าไปหน่อยสิ
โอ้ยข้าอุตส่าห์หนีแม่มันมาบวชแล้ว ลูกมันยังจะตามมาอีก ไหว้พระเถอะโยม
หลวงพ่อจะไปไหนหรือจ๊ะ
ข้าจะไปสำนักฤาษีแล้วโยมรู้จักหรือเปล่า
ข้าเป็นหลานของท่านฤาษีเอง เดี๋ยวข้าพาท่านไปนะ ท่านตาจ๋าท่านตา
ข้าคิดแล้วว่าเจ้าต้องมาหาข้า แล้วเจ้ามาหาข้ามีเรื่องอะไรให้ข้าช่วยเหรอ
ข้าจะให้ท่านสอนคาถาให้เจ้าหน่อยนะ
ได้สิคาถาอะไรเหรอ
คาถาที่จะไปขอผลเป็นผลทอง
นี่ข้าถือว่าเจ้ารู้จักกับข้ามานานนะ ข้าจึงสอนให้นะ ไหนเจ้าเงาะมานี่สิ เอาพนมมือต้องตามข้านะ
อนันตปัจชเยอปฏิเทเทนะอปัตติยาอปฏิเทเท
ใจเหรอ
อปัตติโทอปฏิ
คาถานี่ช่างไพเราะยิ่งนัก
ข้าจะพยายามท่องให้ได้นะ
นี่เจ้าเงาะมันก็ฉลาดเหมือนกัน ถึงจะไม่หล่อเหมือนข้าก็เถอะ สู้เว้ยไอ้เงาะข้าเอาใจช่วย
โอ้ท่านฤาษีถ้าข้าท่องคาถาได้แล้ว แล้วข้าจะรู้ได้ยังไงว่าต้นไม้ต้นไหนมีเทพารักษ์อาศัยอยู่ล่ะ
ข้ามีหลานที่เชี่ยวชาญเรื่องความรักอยู่นะ เดี๋ยวข้าเรียกมาให้ ปินดาราเอ้ยมาหาข้าหน่อย เจ้าช่วยพาเจ้าเงาะนี่ไปหาต้นต้นเงินต้นทองที่มีเทพารักษ์อาศัยอยู่หน่อยสิ
ได้จ้ะท่านตา แล้วนี่เจ้าเจ้าเงาะเจ้าจะเอาต้นเงินต้นทองไปทำอะไรล่ะ
จะเอาผลของมันไปขายมาใช้จ่ายค่าแต่งหน้าน่ะ
แล้วเจ้าจะแต่งหน้าทำไม
ข้าชอบผู้หญิงอยู่คนหนึ่งข้าจะแต่งหล่อไปจีบเขา
อ๋อ คงชอบมากเลยสิท่าถึงกับต้องเปลี่ยนแปลงตัวเองเพื่อคนคนหนึ่งเลย
ใช่นะสิ เขาคือผู้หญิงที่ข้าไปฝันมานานแล้ว เจ้าต้องช่วยข้านะ
ข้าช่วยเจ้าได้อยู่แล้ว แต่มันจะสำเร็จไม่สำเร็จอีกเรื่องหนึ่งนะ
เอิมว่าแต่
อ่า ข้าชื่อปิ่นดารา เรียกข้าว่าปิ่นก็ได้
ขอบใจเจ้ามากนะปิ่น
วันนี้น้องสายไหมจะได้กลับบ้านแล้ว พยาบาลมานี่ มาช่วยประคองน้องหน่อย
วันๆฉันไม่ค่อยได้ดูแลลูกเลยมัวเอาเวลาไปแต่งหน้าอยู่
ขอบคุณนะคะคุณหมอ ฉันนี่เป็นแม่ที่แย่จริงๆเลย
ไม่เป็นไรเลยค่ะคุณแม่
แม่หนูอยากกลับบ้านไปกลับบ้าน
นี่เพชชี่ดูเดวิดสิไม่ค่อยตอบแชทเราเลยอะ
เอาน่ะเขาแค่ทำงานหนักก็ได้ อยากน้อยใจไปเลยตาต้า
แต่เมื่อก่อนเดวิดไม่เคยเป็นแบบนี้นะ ใช่สิรักเรามันเก่าแล้วนี่
นู่นเจ้าแฉมเธอมาแล้วฉันไปก่อนดีกว่าคุยกันดีๆล่ะ
โอ้ตาต้าของพี่อย่างมันพี่เลยนะ เดี๋ยวพี่พาไปช้อปปิ้ง
ไม่ตั้งมันจริง ๆด้วย
ไหนใครบนอยากได้ชูเบอรี่นะ
เอิ่มไปก็ได้
งานเลิกงานตอนไหนไปกันเลยไหม
อืม
นี่ไงเจอแล้วเจ้าจำคาถาที่ท่านตาสอนเจ้าไว้ได้ไหมท่องเลย
โอ้คาถานี้ช่างไพเราะเหลือเกิน เจ้ากล้าขอมา ข้าก็กล้าให้
ได้ผลจริงด้วย
ว่างๆก็กลับมาท่องให้ข้าฟังอีกนะ
นี่เจ้าเงาะเจ้าจะยังไงต่อ
ข้าว่าจะเข้าไปในเมืองแล้วเจ้าจะตามข้าไปไหมล่ะ
ไปสิข้าก็อยากเห็นในเมืองเหมือนกัน โอ้ในเมืองช่างใหญ่โตเหลือเกิน และนี่เราจะไปไหนกันต่อ
ข้าเจอช่างแต่งหน้าที่โรงพยาบาล เราจะไปโรงพยาบาลกัน คนสวยคนสวยเจ้าจะไปที่ไหนกัน
นี่นายเป็นใครอะ อย่ามาจับตัวฉันนะ อี
เนี่ยเธอเป็นใครข้าดียังไง มาจับตัวเมียของข้า
เมียเหรอ
ก็ใช่นะสิตาต้าเราไปกันดีกว่า อย่าไปในสาระไกลบ้านนี้เลย
นี่น่ะเหรอคนที่เจ้าหมายปอง ผู้คนในเมืองมีแต่คนใจร้ายดูหน้าก็รู้ว่าไม่จริงใจ
ข้าจำใจนะรักแท้ของข้าก็ไม่ใช่นาง
ทำไมเจ้าไม่ลองเปิดใจให้กับคนที่รักเจ้าในแบบที่เจ้าเป็นเจ้าล่ะ
ข้านี่เหรอจะมีคนมารัก มีแต่คนรังเกียจทั้งนั้น
ไอ้เงาะหน้าโง่ ไม่หล่อแถมยังโง่อีกด้วย รักแท้ก็อยู่เคียงข้างเจ้าแล้วจริง ๆ
เดี๋ยวเดี๋ยวพี่มานะน้องตาต้าเลือกของรอพี่ไปก่อนเลย
โอเค
ปิ้งเมงก็ห้องเลยนะอยากดูตาเลยนะ
อโลแม่โอนเงินมาให้หน่อย
อีกแล้วเหรอ ไอ้ลูกตัวนี้เมื่อวานเอาไปหนึ่งแสนยังไม่พออีกเหรอ
ฮะสงสัยคงจะเอาเงินไปเลี้ยงพยาบาลนั่นแน่นอนเลยค่ะคุณแม่
นำแม่โอนมาก่อน เฮ้ย ฉันปวดหัวจริง ๆ
เงินนี้ข้าไม่ได้ใช้มันแล้ว ข้าเจ้าเป็นผลต่อแต่ละกัน
แล้วข้าจะเอาเงินไปทำอะไรล่ะ
ไหนๆข้าก็รู้จักช่างแต่งหน้า ข้าพาเจ้าไปแต่งหน้าเอาไหมล่ะ
ไม่เอาหรอกข้าชอบข้าในแบบที่ข้าเป็นข้า
เอ๊ะ นั่นมันกอย่านี่นะ ข้ายังมีบุญคุณติดค้างนางอยู่
นายสมหวังแล้วเหรอนายเงาะ
ไม่หรอกนี่คือเพื่อนของข้า ชาตินี้ข้าคงไม่ได้เจอรักแท้น่ะ
แต่ว่าไปนายก็บอกกับเธออยู่นะ
เอานี่ นี่คือแผนที่ไปหาปัญหาไปหาปันไม้ที่หายาก
โอ้ ขอบคุณนะ ที่นายไม่ลืมสัญญาของเราแล้วเราไปก่อน
นี่เจ้าเงาะข้ามีอะไรจะบอกความจริงแล้วข้าแอบชอบเจ้ามาตั้งแต่วันแรกที่เราเจอกัน
จริงเหรอ คนอย่างข้าเนี่ยนะจะมีคนชอบเขาด้วย งั้นพรุ่งนี้ข้าไปขอ
君の虜になってしまえばきっとこの夏は充実するのもっと。
เอ้าไหนกลับมาแล้วเหรอ เอาไหนล่ะรักแท้ของเจ้า
ท่านฤาษีจ๊ะจริงๆแล้วข้าเป็นดาราชอบพอกัน
ข้าชอบท่านพี่ไกลก็จริงๆนะท่านตา
ไอ้เงาะนี่เจ้ากลับมาแล้วเหรอข้าตามหาเจ้าทั้งวันทั้งคืน
แม่จ๋าฝันของข้าเป็นจริงแล้ว ข้าจะได้มีเมียเขาสักที
นี่เหรอลูกสะใภ้ของข้าหน้าตาจิ้มลิ้มเหลือเกินงั้นเดี๋ยวข้าไปหาเลือกให้นะ
แล้วในที่สุดไอ้เงาะข้าก็สมหวังสักที
ก็คิดสำหรับเรื่องนี้นะคะ คนที่ใช่ไม่ต้องพยายามสำหรับการแสดงวันนี้ขอบคุณค่ะ